ตอนนี้เลยเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่กู
ตอนนี้ก็มีสองคนเท่านั้นเนาะพี่น้อง
มื้อนี้เรามาตามนัดเนาะ หลังจากที่ว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็รู้สึกโอเคพี่น้องข้อยนะ รหัสเลาบ่สบาย
อ่อนแล้วเราผัดโอเค ข้อยก็คือว่าแหละเมื่อคืนนี่ก็เบิ่งหนังจนฮอดห้าทุ่ม เบิ่งหนังจนฮอดห้าทุ่มนอนบ่พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะไข้ขึ้นซะ ตอนนี้ก็โตยังร้อนร้อนแหมๆแบบ
<laughs>
แหมๆไข้ไข้ขึ้นเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งอาการอีกมื้ออื่นเพราะว่าก็กินยาไปแล้ว เขาเจ้าว่าอยู่บ้านบางคนก็ต้องแบบใส่น้ำแบบเข้าชะโลมบ้านเรา
ใส่น้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือ เออ
อืม กราบสบายดีพี่น้องสี่คนเนาะ
สบายดีคนเข้ามาใหม่เด้อจ้ะ
จองเด้อเสื้อเหลืองจ้า
จ้า จองก็จองเด้อจ้า
ฝากมัดจำไว้ก่อนก็ดีคือกัน
มีคนบอกว่าถ้าถ้านัดไปฉีดวัคซีนสิไปรับบ่เห็นสิไปรับไปส่งเนาะพี่น้อง
สบายดีน้องออนน้องนัท
โดยสบายดี
แก้วแก้ว โดยสบายดีเด้อจ้า สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดซุคนที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ทักทายสบายดียามแลงหั้นแหละ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็
ครึมๆคนดอกพี่น้องครึมๆ <laughs> คนครึมๆเนาะเพราะว่าอั่นมันอันนี้
<sighs>
อีกอย่างเราก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเฮิงแหน่แล้วก็เมารถ
ได้หยังกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้ ฝนตกบ่บรรยากาศเป็นแนวใด
ชัดแจ๋วบ่พี่น้อง
เออ
เพราะว่าบ่ได้ไลฟ์เออ มันบ่ผ่านไปเอาคลิปลงแหน่ ช่วงนี้นายก็ยุ่งๆเนาะบ่ค่อยไปนำออนก็ให้ออนเลาไลฟ์ไปผู้เดียวไปก่อน <laughs> บ่ค่อยว่าง หายไปตั้งแบบจักอาทิตย์แล้วบ่ได้ไลฟ์สองอาทิตย์ อะไรอะ บ่อยากกลับบ่น้องๆออนน้องนัดอยากกลับบ้านเหรออยากกลับอยู่จ้า
อืม
ตอนนี้มันก็ยังทันละนี้เนาะ ให้บรรยากาศมัน อือ ยัง มันดีขึ้นซะก่อนพี่น้องก็ว่าสิกลับอยู่ เขาเจ้าว่าด่านสิเปิด ถ้าเบิ่งถ้าด่านเปิดก็สิลอยเมืออยู่พี่น้องจักเดือนหนึ่งเมือบ้านเนาะ ก็คิดฮอดทางบ้านคือกันล่ะอยากกลับคือกันล่ะ
อีกอย่างเราได้วัคซีนมาแล้วมันก็ดี น่าจะดีกว่า
ก็ดีเราก็สิได้กลับ เออสิได้กลับง่าย เมื่อก่อนน่ะนายยอมรับเลยตอนนั้นเจ้านายถามว่าสิไปฉีดบ่นายก็บ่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 อยากไปฉีด เพราะว่าเราก็อยู่ในบ้านเราก็ไปเสียบัดนี้มาเทื่อบัดนี้ สิไปหยัง สิไปถอนฟันคุด เออ เขาเจ้าบอกว่าฉีดวัคซีนหรือยัง บอกว่ายัง เขาก็เลยบ่รับ
อืม
ข้อยก็เลยเออ เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตามเขาเจ้าอยู่จั่งใดก็อยู่นำเขาเจ้าเนาะพี่น้อง
เออบ้านเราก็จะเอาสีบ่ได้ไง
อืม ก็เลยเออฉีดก็ฉีดก็เลยตัดตัดสินใจไปฉีดซะวันเสาร์ตื่นตั้งแต่ตีห้ามั้ง เออ ข้อยก็บ่เคยตื่นแต่เช้าแหน่แหละ ข้อยเป็นคนตื่นสาย ข้อยตื่นเจ็ดโมง เออ มื้อเช้าข้อยตื่นนี้แต่เช้า
อิหยังวะที่ไปนั่นก็ คนมา อ่า เขามี มี มีวัคซีนเนาะ อ่า ทางโรงบาลน่ะ แปดร้อย มื้อนี้นะ ก็คนก็ไปหลายอยู่
อืม
ก็ทยอยไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบอกว่ารับ รับแค่แปดร้อยคนแค่นั้นจบ ก็เออ ซุข้อยก็ไปได้คิวที่เท่าใด คิวที่สามสิบเอ็ด อืม ก็ไปไวอยู่พี่น้อง ไปตั้งแต่ตีห้า เพื่อข้อยมา เขาเจ้าหาก็ไปก็มี เออ ผู้เขาเจ้าไปสายก็ไป โรงบาลอิหยังล่ะลืมแล้ว
โรงบาลหยัง อินเตอร์แม็ก เมิกเมิกอิสังนั่นแหละ
<chuckles> อินเตอร์ อินเตอร์แม็ก เออ อิหยังซักอย่างนี่แหละเนาะพี่น้องเออ
<chuckles> ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มันหันหลีหันหลอกว่าโอเป็นเนาะ มันก็สิประมาณนี้แหละ ได้ไหมสัญญาณ เงียบเหงาทางนั้นกินข้าวจั่งใดเนาะพี่น้อง
ได้
กินได้หยังกินแลงเนาะ เงียบเหงาแรงอีหลีมื้อนี้นะ คิดว่าซุข้อยสิเหงา ซุเจ้าก็เหงาคือกัน เงียบไปเลย
อ้าว ขึ้นหนึ่งหาวเลยนะทุกคน <chuckles> ออนขึ้นแล้วหนึ่งหาว กินข้าวแล้วจ้า น้องสาวทั้งสองคนสวย โอ้
อ๋อ
กินข้าวได้หยังกินแลงน้อ บางทีก็เว้าบ่ม่วนเนาะ มัน <chuckles> มัน <chuckles> เขาเจ้าบอกว่าเว้าบ่ม่วนเนาะค่ะ แต่ก็ขออภัยนำบ่ คนบ่ถูกใจเด้อพี่น้องเด้อ เราก็เว้าปกปกตามประสา อั่น คือว่าความรู้เรามีหั้นแหละ
เออ
เออ
อืม
<chuckles>
เราอาจสิเว้าบ่ม่วน เว้าบ่ถูกใจเขาเจ้าก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
เออแต่ว่าเราก็เว้า ในความจริงใจที่เรามี
สบายดีสาวออนสาวนัท โดยสบายดีนะคะสบายดีคนเข้ามาใหม่และคนเก่า
โดยสบายดีจ้า อืม ที่ว่าสิมักสิรักเราก็ อ่า ไปบังคับคนอื่นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่ก็มีลูกสาวสองคนอยู่ลาวค่ะ
อืมค่ะ
อยู่บ้านปากช่อง อา
อ๋อสาวสาว
อ้อนอ้อนนี่บ่เคยไปไสอีหลีเนาะ
นั่น
เพราะว่า
นัดได้ไป
ใหญ่มาก็คือว่ามาหาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเลยหั้นนะ ก็บ่ค่อยได้ไปเที่ยวเมืองลาวของตัวเอง ก็ยังบ่ค่อยรู้จัก อ่า คนในหมู่บ้านก็ยังบ่ค่อย
คนในหมู่บ้านหั้นถ้าให้ออนรู้จักชื่อให้มันครบก่อนเถอะพี่น้องเอ้ย
เลาะทั่วหั้นนะ
จั่งถามฮอดบ้านอื่น คนบ้านนั้นบ้านนี้อย่าสิถามออนเลย ถ้าถามนั้นน่ะ เออ พอรู้อยู่ เพราะว่านายก็อยู่ในบ้านก็ เออ ฮอดสิบห้าปี ออนนั่นมาอยู่กรุงเทพน่ะตั้งแต่อายุสิบ สิบสอง สิบสามปี เออ ใหญ่เป็นคนมาก็รู้จักความก็ เออ ไปหาเงินโลดแค่นี้ล่ะ ชีวิตของออน แต่ชีวิตของนัท นัทก็ยังเรียนเนาะ เออ
<chuckles> มันโศกเศร้า
มันโศกเศร้าชีวิตของออนน่ะตั้งแต่อายุสิบสาม
<sighs>
เพิ่นแบบคนตัวใหญ่กว่าข้อยเนาะ ข้อย ข้อยตัวน้อยน้อยจ่อยจ่อยข้อยก็ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ อือ ขนาดลงมาเขาเจ้าก็ยังบ่เชื่อว่าข้อยสิบห้าน่ะเออเพราะว่าข้อยตัวน้อยๆจ่อยๆเพิ่นเป็นคนใหญ่ๆเออก็ตัวว่าสิบ สิบสามเพิ่นตัวว่าสิบสามมากับเสี่ยวเออตัวว่าสิบห้ามากับเสี่ยวเพิ่นเพิ่นน่ะรอดแต่เพิ่นจะรอดได้บ่รู้แต่เสี่ยวเพิ่นน่ะบ่รอดเขาเอาไปตรวจกระดูกกระเดี่ยวบ่ผ่านเขาเจ้าว่า
สิบห้า ได้ข้าวแลงกับลาบปลา โอ้ แซ่บ
อยากอยู่พี่น้องออกเจก่อนสิกินคักๆดอก
<laughs>
<laughs> มื้อนี้นะไปอั่นฉีดวัคซีนโอ้หอมปิ้งไก่หอมอันนั้นเขาเจ้าเป็นเฮ็ดหน้าบ้านโอ้ยเจ้าบาปข้อยเด้อบาปข้อยเด้อเออเจ้าของไปกินเจเนาะถือกินมันก็อยากแล้วแต่เช้าๆตื่นก็ได้ไผเป็นอาการคือข้อยบ่ไปฉีดน่ะตอนฉีดน่ะข้อยปวดเบิดนี่ปวดลงมาเบิดขาอย่างนี้เขาเจ้าว่าอาจสิฉีดถูกเส้นข้อยมั้งข้อยจะปวดข้อยจะลอยไปเบิดแบบคอก็แบบหนักๆน่ะเออเส้นอะไร
เส้น
<laughs> คอก็แบบหนักๆแบบมีแนวหยังมาจองไว้แบบถูกเส้นมันจองลง
เส้นเอ็นซัก
<laughs> เส้นเอ็นซักเออ
<laughs>
ลอยไปเบิดข้างนี่เนาะแบบมาก็นอนสลบสไลตื่นขึ้นมาเออไปกินยากินยาอาบน้ำมาอืมไปประมาณนี้แหละมันก็ยังทันละลดดอกยังแหมๆ
สาวต้อยบ่มาหวามื้อนี้
สงสัยทันละเลิกเวียกพุ่นจ้าพี่น้องสาวต้อยตั้งแต่
เพิ่นน่ะเฮ็ดเวียกหลายเนาะ เออ พี่น้องเอย ข้อยก็คิดอิโตนเลาแบบ เราก็พยายามอยากช่วยหมู่หั้นนะ ก็ เออ ช่วยได้ส่ำนี้เราก็ เออ ให้กำลังใจกันไปดีกว่า
เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเฮ็ดงานบ้านเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
อยู่ผู้เดียวแล้วก็
นะ ประมาณนั้นล่ะเราอยู่ผู้เดียวเราเหนื่อย
ฉีดยี่ห้อหยัง อ่า นั่นเด้อ <chuckles>
ข้อยสิเว้าให้ฟัง
Sinopharm
อันแท็กซี่อันแท็กซี่เลามาส่งเลาถามว่าคุณหมอฉีดอะไรลูก
Sinopharm
<coughs> ฉีดอะไรนะชิโนไว
Snow White
สโนไวท์ก็โอ้อีนี่มันไปเด้อสโนไวท์เด้อเออเราว่าเออดี
อ้าวมึงนั่งข้างหน้าคือบ่ตอบ
เออฉันก็ยังมึนอยู่เนาะเออยังมึนแบบเออเจ้าของก็ฉีดวัคซีนมาเมื่อยๆมึนลอยนั่งซื่อ
ว้าย Snow White ก็มีเด้อ
แล้วว่าสโนไวท์ก็มีลูกลุงชอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปฉีดเราว่าเออ <laughs> นั่งก็สร้างว่าเนาะพี่เนาะเออมันก็บ่รอดเอาไว้สโน มันก็ห่างสโนฟาซิโนฟาร์มอืมหลอดหนึ่งอันหยังฉีดสองคนเนาะอืม
ใน อ่า ใน
ในขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งน่ะพี่น้อง
เขาจะให้ฉีดสองคน
เขาสิให้ฉีดสองคน สองเข็ม ได้สองเข็ม
อืม
บัดแล้วเราก็มีนัดอีกวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้อง ไปหาวัคซีนอีกเข็มหนึ่งก็คือเราก็จะได้เป็นอิสระในการไปได้ เจ้าคือได้ผ้าขาวใส่
ใส่ อันนี้ปอด
เด้ใส่แก้ม
อ๋อ
แท้สาวนา
ว่าไอ้นาดไข้เนาะนาดเป็นไข้แล้วมันรู้สึกว่าแบบปวดหัวมิงๆก็เลยเออติดขมับผ้าขาว
สบายด
มันสิช่วยลดีไข้เด้อพี่น้อง
ออนเดอะนัด สองสาวสวยที่สุด โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวจะมดดิน
อย่าว่าจั่งซั้น
แกนนะคะทุกคน
เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า
เดี๋ยวจะมดดินแกนขอบคุณด้วยคำชม อันนี้มันสิช่วยลดไข้มันเพราะว่ามันแบบ
นี่เราสวยสุด
มันปวดหัวคันเนื้อคันตัวหนาวๆร้อนพี่น้อง เออไปฉีดวัคซีนมาก็เลยได้แปะอันนี้มันสิช่วยลดได้กินยานำแต่อ่อนน่ะบ่ออกอาการถึกมาก
อือ อืม
มันไปแล้วจ้ะ เขาเจ้าว่าอั่นข้อยเอาเอาออกอาการเข็มหนึ่งเข็มที่สองข้อยสิบ่เป็นหยังอ่อนอาจสิเป็นเข็มที่สองถ้าลุ้นกันนะพี่น้อง เข็ม อ้าว ขนาดเอื้อยฉันนั่นเข็ม
ถ้าบ่เป็นเดะซั้น
ถ้าบ่เป็นก็บ่เป็นหน่วยบ่เป็นก็เธอแข็งแรงเธอก็ถึกไง
เออ
ทนทาน <laughs> ทนกับทุกโรคโอ้
มันก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง
มันก็ประมาณนี้เพิ่งไป
<laughs> มันจะโศกเศร้า มีหยังก็ถามมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถามต่อหน้าก็ได้ เออ ฮะ
ถามมาถามมา
บ่เกี่ยวดอก ห่ามึงเอ้ย
เออไป
ผู้ใดอยากถามหยังก็ถามเนาะ มื้อนั้นก็ใส่หลายเติบอยู่เนาะ ก็ขออภัยนำเด้อที่เว้าไปแล้ว เพราะว่า คนเราน่ะ การตอบโต้คือการ
มันบ่
ปกป้องตัวเองในมุมหนึ่ง บ่แม่นว่าเราสิ เออ ไผอยากเว้าอิหยังก็เว้า เราบ่แม่นแม่พระเนาะ ขนาดพระจั่วเพิ่นก็ยังมาเว้า เออ เพิ่นก็ยังต้องตอบโต้
ข้อยมักเบิ่งมหาสมปองเด้อพี่น้องมหาสมปอง
ในสิ่งที่มันบ่ถูก เออ สิ่งที่มันบ่ถูกต้องเราก็ควรตอบโต้กลับคืน หรือว่าอธิบาย เออ คัน ถ้าว่าเราเอิ้นว่าอธิบาย คนอื่นเขาอาจสิว่าเราด่ากลับ <laughs>
หายครับแบบเออถอนงอกถอนงอกมันก็บ่แม่น
ถอนงอก เถียงงอก คันปง
เรียกมาหาผมงอกเลยพี่น้อง <laughs> อีเหลือมแล้ว อ่อนน่ะปวด ปวดเป็นแบบว่าโตมันอ่อนแล้วก็บ่ออกอาการ ตอนฉีดมาที่แรกอะเลยรู้สึกแบบเออลอยๆจองๆไว้มาตื่นมาก็รู้สึกว่าปวด ปวดแล้วก็อันนี้ไข้ก็ขึ้นแล้วบัด
ยังขอซองที่ไปเนาะ
อืม
มื้อนี้เมื่อยๆเพลียๆพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เมื่อยๆเพลียๆพี่น้องแค่อยากมาเล่าประสบการณ์ที่ไปฉีดวัคซีนมาอาการมันก็จะเป็นประมาณนี้
แต่ว่าที่แรกนี่ย้านย้าน บ่แม่นว่าย้านถึงอะ แบบว่าเฉยเฉยว่าเราบ่จำเป็นในตรงนี้นะ เราก็อยู่แต่ในบ้านในเรือน
บ่อยากฉีด
เราบ่ได้ไป
อืม
อ่า เสี่ยงอันตรายใดใดเนาะ พอเรามาแบบว่า สิไปเฮ็ดฟันบ่ สิไปคลินอกคลินิก เวลาเราบ่สบาย เราบ่ทันได้ได้วัคซีน คนอื่นน่ะสิหะ สิบ่รับเรารักษาหั้นนะ หัวแต่ไปสักมาคือกันล่ะ
อาการเป็นจั่งใดมา
อืม ด้วยครับอ๋อ
อืมขอบคุณค่ะ
คนเสื้อเหลืองสวยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปฉีดมาแล้วเป็นจั่งใดออกอาการคือหนักบ่นั่นน่ะตอนฉีดที่แรกน่ะมันแบบแต่ว่าไอ้น้องน่ะเป็นคนย้านเข็มนั่นน่ะก็สิหาแบบคนทางหลังก็ว่าว่าเอออย่าเป็นลมนะน้องว่า
ตอน
<laughs> โอ๊ยจะเป็นลมเออข้อยก็สั่นนี่แหละใจก็เต้นตุบๆๆข้อยก็มือข้างหนึ่งกุมอกไว้
ปวด นิดหน่อยครับผม แม่น ปวดแค่นิดเดียว
อ๋อน้องปวดแค่นิดเดียวนั่นน่ะถึง
มันก็ไม่เป็นไร
ถึงขนาดไข้ขึ้น
แค่อันนี้เข็มมันเข้าไปจี๊ดจ๊าด แล้วก็ลองเอาช้อนมาแตะ มันก็ยังไม่มี <chuckles>
เห็นในคลิปเขาจะเอาลงเนาะฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วเอาอะไรวะเอาเหรียญมาแปะแล้วก็เอาไอ้นั่นมา เอาซ้อนมาแปะแล้วมันจะอยู่ เออฮากะถาถารุ่นเข็มที่สองสิกล้าฉีดข้างเก่าอยู่บ่แค่นี้ก็ยังรออยู่
อืม เอ้าเขาก็ฉีดข้างเก่า
ก็สิลอง
มันใส่คันสิตั้งโต๊ะให้เราในนั้นเพียง
อืมผู้ใดก็ฉีดแต่ข้างซ้ายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันถนัดข้างขวาอะไรอ่ะ
ปวด บ่ไปโรงพยาบาลก็บ่เนาะ ต้องไป อิหยังนะ สัก รับเนาะ ต้องไปสักอิหยัง อ่านก็บ่ค่อยออก
บ่แม่นมันบ่ค่อยออกดอกมื้อนี้นะมันมันมันซึมๆมันบ่แล่นบ่ไหลมันสิซึมๆไปสักที่โรงพยาบาลละบ่ต้องยังต้องไปซักแม่นไปซักแล้วไปซักไปซักที่โรงพยาบาลนั่นล่ะจ้ะ
ไปฉีดนั่นแหละ เออ
อืมไปซักที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเข้าสู่การไปฉีดวัคซีน
สะออนเขาเจ้าเกี่ยวเขาจะไหลฮอดเสียเขาก็ครึ่งหนึ่งเขาก็
เพิ่งอะ
เกี่ยวข้าวโทรมามื้อนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่ง
เกี่ยวข้าวแล้วเนาะทางบ้านก็ได้พี่น้องเอ้ย
แป๊บเดียวสิสิ้นปีสิ้นนี้อีกแล้วพี่น้อง
สิ้นปีก็แป๊บแป๊บ
เฮาน่ะทันละฮอดเสีย
เรายังอยู่ <chuckles> เรายังอยู่ขมกอยู่นี่คือเก่าหั้นนะแบบ เก็บเงินเก็บคำก็
ว่า
มันก็มีหลายทางออกนะพี่น้อง เราก็ อ๋อ ไปโรงพยาบาลก็บ่รับครับ บ่สักยาก็ตาย อ๋อ บ่สักยาก็ตาย อืม
ไป
คล้ายๆคือว่าคนป่วยคนหยังฮะ
ไปเลยทุกคน
นั่นแหละ เก่งก็อ่านทำไมแม่
ไปแล้วว่ามื้อนี้มันไปแล้ว อันนี้เนาะพี่น้องมันมึนๆมื้อนี้นะแค่ว่าฐานทานถ่ายว่าแต่ละคนไปซักวัคซีนอาการเป็นจั่งใดแค่นี้แหละพี่น้องถึงหรือยัง
อะ ไปก็ไปติเนาะ
<laughs> มันซึมๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปหาพักผ่อนก่อนมื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่
กินข้าวแลงกับหยังน้อ อ้าย อิหยังวะ ผัดผัก ผัก นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินเจอยู่
อืมหรือว่าเกี่ยว
ฮะ
หรือว่าเกี่ยวกับเรากินเจเราจึงมึนๆแต่ละคนสาพานมาก่อนกินเจมันอยากกินลาบงัว
นั่นเด้ สำบายดี เบิ่งอยู่เด้อ จันทบุรี โดย สบายดี
โอ้ยสบายดีเนาะจ๊ะ
สบายดีมีความสุขจ้า ยายต้อย
เอาเปลี่ยนหน้าอีกแล้ว <laughs> เออผู้ใดในผู้ใดถามหาไอ้ต่อยเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อจะต่อย
หายไปหลายมื้อ คิดฮอดอยู่ อ๋อ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ สบายดีสาวโลก โดย สบายดีสาวโลกเช่นกัน
ซาโลเข้ามาอีกแล้วนะทุกคน มันเป็นจะไดไอ้ต่อยเลิกงานแล้วบ่คือ
กูว่ามึงแอ๊ก บ่เป็นจั่งใดดอก อย่าแอ๊บ
โอ้ก็เป็นจั่งซี้เฮ็ดได้ซะนะสิฆ่ากันอีกแล้วพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะ พี่เข็มสามแล้ว
แม่นเจ๊เราก็ว่าสิไปฉีดเข็มที่สามวันที่เท่าใดอีก
เข็มสองปวดหัวเป็นไข้อยู่สามวัน อ๋อ
นั่นน่ะแค่เข็มแรกก็ยังปวดหัวเป็นไข้ถ้าเข็มสองเข็มสามน่าสิบ่นอกบ่พี่น้อง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เออหรือว่าอั่นเข็มแรกน่ะอาจสิเป็นไข้เข็มสองเข็มสามน่ะอาจสิบ่เป็นหยังเนาะหรือว่าประมาณนั้นบ่
ถามกูก็ส่ำถามมึง
อะเพราะอันที่ผ่านไปแล้วอั่นเพิ่นเคยแบบว่าเออเข็มหนึ่งมันอาจสิไข้เข็มสองเข็มสามข้อยอาจสิบ่เป็นหยังก็ได้เนาะภูมิข้อยออกมาต้อนรับมันแล้วเออข้อยอาจสิบ่เป็นหยังอืมอ่อนละท่าท่าลุ้นเข็มสองเข็มสาม
สบายดีสองสาว มีอาการข้างเคียงไหม จากหนุ่มขอนแก่น อ๋อ สหัสก็คือว่าเลาหั้นแหละ เอาบ่
มีอาการข้างเคียงก็คือไข้เนาะพี่น้องสำหรับนั้นน่ะไข้แล้วก็ปวดแขน ปวดหัวเป็นไข้แบบ ออกร้อนกระตนกระโตนะเป็นไข้ปวดหัวอืมปวดหัวปวดแขนลอยลอยลงไปข้างนี้เลยนะตอนนี้ก็ยังไข้ขึ้นยังโตมแหมอยู่
บ่เป็นหยังดอกเอื้อย ไกลหัวใจ
อืมไกลหัวใจ อันนี้แหละตัวที่สำคัญที่ไกลหัวใจนี่แหละ
เออ
โอ้ไปซักยานั่นเมารถก็เมาใจก็เต้นตุบๆๆยังวินหัวยังการเมารถเนาะเออเขาว่าสิเป็นลมแล้วบ่เขาว่าเออโอ้ยยังยังยังว่ะ
ถ้าเป็นลมเขาก็เย็นแหล้วเนาะ
เพิ่มแอร์เขาเจ้า
อะไรนะ เข็มที่เป็นไข้
ห้าเลยเหรอห้าวันเลยเหรอ
ห้าวันเลย โอ
อื้ มอย่านะ <laughs> อย่านะงานก็ยังสิเฮ็ดอยู่ได้บ่เอาได้แค่วันเดียวก็พอพอแล้วพี่น้องเขาเจ้าว่ากินยามันอาจสิช่วยได้
<chuckles> อืม โอ้ เล่นเซ็ม เข็ม สาม เลยเหรอคะ
แม่น
ไปไกลมาก
เราก็ยังสิอยู่กับมันตลอดไปเนาะพี่น้องวัคซีนน่ะเรายังสิฉีดต่อๆไปอะเห็นลุงแท็กซี่เลาก็ว่าอั่นอิหยังเข็มสองเข็มสามต่อไปเราก็ยังสิรับมันเรื่อยๆสามสามเดือนเทื่อบ่
อือ เออ เหมือนเราต้องเป็นแบบว่า เหมือนแบบเขากำหนดไว้แล้วนะ พวก นี่แหละ เออ
คือเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยเกิดใหม่สามเดือนนี่ฉีดทีหนึ่งมันเป็นอะไร
เป็นหยัง
อ่ามันคืออิหยังคือหยังเดี๋ยวเราส่งมามันสิเป็นหยังครอบครัวก็ซั้นเขาเจ้าว่าคุมื้อนี้มันสามารถเข้าเบิ่งทางโทรศัพท์ได้
อืม ขนาดเราจอง จองได้ไง จอง หาที่จองแถวใกล้ใกล้ที่มันสะดวกตัวเองเนาะ
หาไกลเจ้าของพี่น้อง
ไปไปไกลหลายก็บ่ได้ ได้อยู่แหละ หากเสียเวลา
เรานี่แหละสิเมารถเองเหิงๆออกจากบ้านเทื่อหนึ่งคือเขาเจ้าบ่ออกจากบ้านจักเทื่อก็เมาก็นู่นนี่นั่นเออถ้าเราออกก็เลยไปจนชินมันอาจสิบ่เมาหรอกเมารถ
กินยาพารายัง
พารากินแล้วค่ะตื่นมาก็ไปกินยาพาราเลยกินก็คือโตร้อนยังโตร้อนคือเก่าพี่น้องยังบ่ลดท่าเบิ่งถ้ามื้อแลงก็เออยังบ่ลดก็สิกินอีกคลิปนี้สิกินอีกก็นายว่ากินนั่นเข็มนิดเดียวก็พอเด้ออย่ากินสองเม็ดเนาะถ้ามันบ่ลดก็ไปกินอีกกินหว่างจักโมงหว่างสี่โมงนี่แหละสี่โมงก็ไปกินยากินยาแล้วก็มาให้ข้าวให้น้ำมา
อะ
ไปเนาะพี่น้อง
อิหยังถามบ่พี่น้อง เราก็สิไป
เราก็สิไปหาพักผ่อนมันมัน
มันแบบ มันบ่ม่วนในใจ เออ พี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิลาไปก่อนเด้อ อย่าเป็นลมเด้อ เป็นเงินพู้น
เป็นลมก็เย็นเป็นเงินก็ให้เจ้าใช้ตั่วเอ้ยก็อยากเป็นเงินคือกันล่ะเห็นบ่จ่มว่าอั่นอยากได้เป็นเงินเด้ให้เขาเจ้าใช้ให้เขาเจ้าสุขให้เขาเจ้าสบายเพราะว่าเรามาหาเงินเนาะเราก็จ่มไปประมาณนี้แหละ
แต่ที่เข็มแรกฉีดมาก็มีรอยเลือดอยู่ อ๋อ อันนี้บ่ค่อย บ่ค่อยมี บ่มีเลือด
บ่บ่มีหยังเดะ นี่คือยังไง
อืม
รอยเลือดหลังจากฉีดน่ะเหรอ
อืม
บ่มีเนาะ บ่มีอิหยังดอกพี่น้อง มีแต่มีแต่อาการไข้เออ แค่นั้นแหละมันบ่ได้เป็นอิหยัง
อืม
ไข้แค่มีแต่ไข้กับแบบหนักกระตนกระโตเท่านี้แหละพี่น้องอื้อ
บ่ <gasps>
สิไปหาพักผ่อน
สามหาวเลยเด้อเขามา
สามหาแล้ว
แค่ว่าเล่าสู่ฟังซื่อซื่อเด้อพี่น้องเด้อว่าการฉีดวัคซีนเป็นใดมันก็ การเมื่อยนิดหนึ่ง เอ้อ ในการที่เราบ่เคยออกไปข้างนอกก็เป็นไปได้เด้อ
แม่นมันอาจสิเป็นไปได้แหละ
เพราะว่ามัน การเรานั่งรถนั่งเรือไปมันก็ยาก มันเมื่อย มันเมารถ เอ้อ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามารับชมรับฟัง มีหยังก็ติชมกันได้เนาะ เราบ่ว่ากันเนาะ อันใดที่เราตอบได้เราก็สิมาตอบ อันใดเราขออธิบายเราก็อธิบายบ้างในเป็นบางเรื่อง ไปนอนได้แล้ว บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อ
ขอบคุณค่ะสิไปนอนพักผ่อนค่ะ
ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ต่อยมวยหยัง
จ้ะ